รู้หรือไม่ตาข่ายชุบร้อนกับชุบเย็นต่างกันยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เริ่มจากตัวตาข่ายชุบเย็นกันก่อนนะครับ การชุบนะครับจะใช้เป็นการชุบไฟฟ้าครับ โดยการที่นำไปผ่านน้ำที่มีสารละลายสังกะสีในอุณหภูมิห้อง เคลือบให้เหล็กเนี่ยมีคุณสมบัติกันสนิมขึ้นเล็กน้อย ซึ่งตัวชุบเย็นนะครับจะไม่ทนต่อสภาพอากาศได้เท่ากับตัวชุบร้อน จึงเหมาะกับงานในร่มหรืองานที่ไม่เจอกับความชื้นมากกว่า นิยมจะใช้เป็นงานตาข่ายครับพวกฉาบปูนหรือว่างานที่ไม่สนใจเรื่องสนิมครับ ต่อมานะครับเป็นตัวตาข่ายชุบร้อน จะเป็นการเคลือบผิวป้องกันผ่านการใช้ความร้อนนะครับ ด้วยการนำตาข่ายเนี่ยไปจุ่มกับบ่อร้อนที่มีสังกะสีเนี่ยหลอมเหลวอยู่ เพิ่มคุณสมบัติป้องกันสนิมให้แก่ตัวตาข่าย และสามารถทนต่อความชื้นได้ดีกว่าเหล็กธรรมดาทั่วไป ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสนิม และสามารถนำไปใช้กลางแจ้งได้ เช่น ทำพวกกรงนก กรงสัตว์ ตาข่ายกันนกตามระเบียง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ว่าลูกค้าจะไปใช้ทำอะไร ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ